ผู้ชมได้มีการกักตัวรวมถึงอาจารย์นักเรียนโรงเรียนจิตอารีนะคะกว่า 900 คนค่ะหลังจากที่พบนักเรียนนั้นติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 5 รายค่ะ ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีลำปางต้องมีการประกาศปิดโรงเรียนค่ะต้องนำคุณครูอาจารย์ในสังกัดและเด็กนักเรียนที่อยู่ในความดูแลทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการกักตัว 14 วันเนื่องจากว่ามีการตรวจพบเด็กนักเรียนและนักกีฬาของโรงเรียนนะคะติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงและมีอาการป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ หลังจากทำการสุ่มตรวจค่ะก็พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด 5 รายด้วยกันคุณผู้ชมโดยนักเรียนที่ติดเชื้อทั้งหมดนั้นก็มีอาการป่วยเพียงแค่เล็กน้อยนะคะและทางด้านของเจ้าหน้าที่เองยังได้รับตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลลำปางเรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางนะคะได้เข้าตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มนักเรียนค่ะและครูอาจารย์ทั้งหมดเป็นการเพิ่มเติมด้วยนะคะซึ่งมีด้วยการรวมกว่า 900 รายค่ะพร้อมทั้งนำผู้รับการตรวจหาเชื้อทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการกักตัว 14 วันห้ามออกนอกพื้นที่โรงเรียนโดยเด็ดขาดนะคะเนื่องจากทั้งหมดถือเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดโรคค่ะโดยมาตรการดูแลทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆนะคะก็ได้มีการนำเครื่องดื่มแล้วก็อาหารมาบริจาคมอบให้กันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะและทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปางก็นำน้ำดื่ม 100 โหลนะคะมามอบเพื่อช่วยเหลือในช่วงระยะเวลากักตัวภายในหอพักของโรงเรียนด้วยค่ะ
ทั้งนี้สำหรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีลำปางคุณผู้ชมเป็นโรงเรียนแบบกินนอนค่ะซึ่งก็มีการเปิดการเรียนการสอนโดยจะรับนักเรียนด้อยโอกาสจากหลายพื้นที่ดังนั้นจังหวัดลำปางจะได้ดำเนินการมาตรการ Bubble and Seal ในการจำกัดการเคลื่อนย้ายแยกบุคคลที่มีอาการออกจากกลุ่มและมีการตรวจหาเชื้อเป็นระยะรวมถึงให้การรักษาเป็นลำดับค่ะ